ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ มีกระเป๋าสำหรับใส่อุปกรณ์ ถ่าน ตัวเครื่องวัดน้ำตาล ปากกาสำหรับเจาะ แผ่นวัดน้ำตาลและเข็ม มาดูวิธีเตรียมปากกากัน บิดหัวปากกาออก นำเข็มมาบรรจุใส่เข้าไปและกดให้สุด บิดจุกตรงหัวเข็มออก จุกหัวเข็มอันนี้อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ นำหัวปากกากลับใส่หมุนเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ ปากกาสามารถปรับระดับความลึกได้ 5 ระดับ แนะนำเบอร์ 3 และเบอร์ 4 ขึ้นอยู่กับความหนาบางของผิวหนัง ทางเราเลือกใช้เป็นเบอร์ 3 ค่ะ สำหรับการเตรียมตัวเครื่อง อย่างแรกทำการใส่ถ่านเลยค่ะ นำแผ่นตรวจออกมา ซึ่งตัวแผ่นตรวจอันนี้จะต้องตรงกับรุ่นด้วยค่ะ ทำการเสียบเข้าไปในช่องสำหรับใส่แผ่นตรวจ เมื่อเสียบแผ่นแล้วจะขึ้นเป็นรูปหยดน้ำ เช็ดทำความสะอาดมือให้เรียบร้อย ก่อนทำการเจาะทุกครั้งต้องดึงสปริงตรงปลายปากกาก่อน ปุ่มสำหรับเจาะ ทำการบีบนิ้วมือให้เต่ง และกดปุ่มเพื่อเจาะได้เลย เมื่อทำการเจาะแล้วควรเช็ดเลือดแรกออก เพราะเลือดหยดแรกอาจเจือปนแอลกอฮอล์ที่เราเช็ดไปตอนแรกนะคะ และนำเลือดหยดที่ 2นำมาใส่แผ่นตรวจ เครื่องจะทำการนับถอยหลัง 5 วิ ผลวัดออกมาเป็นที่เรียบร้อย สำหรับการทิ้ง ด้านหลังเครื่องมีปุ่มเลื่อนไว้เลื่อนแผ่นทิ้ง ป้องกันการใช้มือสัมผัส ส่วนตัวปากกาก็เช่นกันค่ะ ก่อนทิ้งให้นำจุกเข็มที่เราเอาออกแต่แรกนะคะ นำกลับมาใส่เข้าแบบนี้ ป้องกันไม่ให้เข็มทิ่มผู้อื่น ใช้ปุ่มเลื่อนเลื่อนเข็มทิ้งได้เลย และนำปากกามาประกอบกันเป็นอันเสร็จสิ้น